ไม่เมาแล้วเมาเหล้า แต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาในรายการโม้ตามประสาเป็น อี พี ที่สิบแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในเรื่องของสุนทรภู่ในประวัติศาสตร์ไทยนะครับ พระสุนทรโวหารนามเดิมคือภู่นะครับ หรือที่เรียกกันไปว่าสุนทรภู่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย โอเค ผิดแล้ว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ถึง พศ สองสามเก้าแปด เป็นอารักษ์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงเชิงกวี เขาได้รับการยกย่องเป็นเชคสเปียร์ของประเทศไทยนะครับ เกิดหลังจากการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เพียง สี่ ปีนะครับ และได้เข้ารับราชการเป็นอารักษ์ราชสำนักในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง และเมื่อสิ้นราชการก็ได้ออกบวชร่วมกันเป็นเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ ก่อนจะลาสิกขามาเข้ารับราชการอีกครั้ง ในรัชกาลที่สามนั่นเองก็คือพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นอารักษ์ในสมเด็จพระเจ้าเจ้าฟ้าจุฑามณีกรมขุนอิศเรศรังสรรค์ในสมัยรัชกาลที่สี่ และเขาก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหารนั่นเองครับ เจ้ากรมอารักษ์ฝ่ายพระราชวังบวร ซึ่งเป็นตำแหน่งสุดสุดท้ายของสุนทรภู่นะครับ โอเคครับ สุนทรภู่นะครับ จริงๆแล้วเกิดที่ธนบุรีนะครับ อาณาจักรรัตนโกสินทร์นั่นเอง ก็กรุงเทพนั่นแหละ แต่เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ ที่ส่วนมากจะบอกว่าเกิดที่ระยองใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นะครับ เกิดที่กรุงเทพ เสียชีวิตก็ที่กรุงเทพเช่นกันนะ ก็คือธนบุรี ประเทศสยามนะครับ สัญชาติครับ สัญชาติสยามนั่นเอง โอเค สุนทรภู่นะครับ เป็นกวีที่มีความชำนาญด้านการแต่งกลอนนะฮะ ก็คือแต่งกลอนมาเยอะมากๆ แล้วก็จะมีนิราศมากครับ เช่น นิราศภูเขาทอง นิราศสุพรรณ สุพรรณเพลงยาวถวายโอวาทนะครับ กาบพระชัยสุริยา คุณคุณตอนหลักสูตรการเรียนภาษาไทยนะครับ และพระอภัยมณีนั่นเองนี่ เป็นเรื่องที่ดังมากๆของสุนทรภู่นะ คือพระอภัยมณีนั่นเอง โอเค ประวัติก่อนนะมาเราจะเราจะมาดูประวัติของสุนทรภู่กันนะครับ หนึ่งครับต้นตระกูลนั่นเอง บันทึกบันทึกส่วนใหญ่มักระบุถึงต้นตระกูลของสุนทรภู่เพียงว่าบิดาเป็นชาวบ้านกร่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยองก็คือว่าพ่อเป็นคนระยองนั่นเอง แต่ ก็คือว่าสุนทรภู่อะ มาเกิดที่กรุงเทพนะครับ หรือ สมัยนั้นก็คือ อาณาจักรรัตนโกสินทร์ที่บริเวณ กรุงธนบุรีนะครับ โอเค ช่างนี้นอกจาก เชื่อถือตามพระนิพนธ์นะครับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพคนนี้มาบ่อยมากในหลักสูตรภาษาไทย ต่อครับ เนื่องจากมีปรากฏเนื้ออยู่ความในนิราศเมืองแกลงครับรู้จักเปล่านิราศเมืองแกลงช่างมันไม่เป็นไรครับต่อ โอเค มาเรามาดูตอนวัยเยาว์ของสุนทรภู่กันนะครับ สุนทรภู่ก็คือมีชื่อเกิดว่าภู่นะครับ เกิดในรัชกาลที่หนึ่งและ สิ้นพระชนม์ในรัชกาลที่สี่นั่นเอง เมื่อวันจันทร์ครับ เดือนแปดขึ้น หนึ่งค่ำปีมะเมียจุลศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเวลาสองโมงเช้า แปลกๆเว้ยช่างหัวมัน นะครับ หรือ ตรงกับวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองห้าเอ๊ะตลอดเลยสองสามสองเก้านะครับณบริเวณด้านเหนือของพระราชวังหลัง ซึ่งเป็นบริเวณสถานีรถไฟบางกอกน้อยในปัจจุบัน โอเค เชื่อกันว่านะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ เชื่อกันว่าในวัยเด็กสุนทรภู่ได้ร่ำเรียนหนังสือกับ เอ๊ะ พระในสำนักวัดชีปะขาว คำนี้ก็ได้ยินบ่อยนะวัดชีปะขาวนี่แถวไหนวะ ซึ่งต่อมาได้รับได้พระราชทานนามในรัชกาลที่สี่ว่าวัดศรีสุดารามนั่นเองอ่าวัดศรีสุดารามนะครับในปัจจุบันอยู่ริมคลองบางกอกน้อย วันนี้ตลอดเลย โอเค ถือว่าเรื่องเมื่อกี้ข้ามเพราะมันยาวไปมากๆ ปิ้ว ต่อมาเรามาดูอุปนิสัยของสุนทรภู่นะครับ ก็คือตำราโหราศาสตร์ผูกดวงชะตาวันเกิดของสุนทรภู่ไว้เป็นดวงที่ประ เทียม พร้อมคำอธิบายข้างใต้ดวงชะตาว่า สุนทรภู่อารักษ์ขี้เมานะครับ อ่า ขี้เมาจริงได้ไหมไม่รู้ อันนี้เราก็ไม่ทราบเช่นกันนะครับ นี่ ถือว่าแบบเป็นแบบเหมือนกับคนขี้เมาที่ชอบแต่งกลอนนะครับ ทัศนคติของสุนทรภู่ก็คือ ให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างมากเลยนะครับ ได้ตอกย้ำเรื่องการศึกษาในวรรณคดีหลังๆ วรรณคดีต่างๆนะครับ เช่น ขุนแผนสอนพลายงามว่า ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศ อ่า คุณไหมล่ะ เจ้าจงอด ไม่ใช่ดิ เจ้าจงอดสาธรรมสัมสม่ำเสมียน นี่ครับ พวกนี้แหละเจอในหลักสูตรไทยบ่อยมาก สทก็อย่านำมาใส่เขาเรียกนะครับ แล้วก็เช่นแบบนี่ เช่นตอนที่ฤาษีสอนสุดสาครนะครับ รู้สิ่งไรไม่รู้ รู้วิชาเห็นไหม รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีเห็นไหม คือสุนทรภู่น่ะ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับ เอามาใส่ในนี้ด้วย เต็มไปหมดเลย ไม่อยากอ่านคนมันเยอะนะ การสร้างวรรณกรรมก็เยอะอยู่เหมือนกัน เยอะมากเลยคนสุนทรภู่ประวัติการชาติพันธุ์เต็มไปหมดเลยนะครับ มาเรามาดูรายชื่อผลงานของสุนทรภู่กันนะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งครับ ก็คือหมวดนิราศนั่นเอง หนึ่งก็คือนิราศเมืองแกลง อ่า อันนี้ก็ได้ยินบ่อยนะครับ เมื่อพศสองสามสี่เก้านั่นเอง แต่งเมื่อหลังพ้นโทษจากคุก ก็คือเมื่อรอที่สาม ตอนรัชกาลที่สามก็คือสุนทรภู่มีความระหองระแหงกับรอสามนั่นเอง เพราะว่าเหมือนกับเคยไปทะเลาะกับรอสามตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ ซึ่งตอนนั้นคือรอสองเป็นพระราชาใช่ไหม รอสามก็ยังเป็นแบบ คือไม่มีใครคิดว่ารอสามจะเป็นกษัตริย์ในภายภาคหน้าเองเขาก็เลยแบบมีความระหองระแหงกัน จนตอนนี้รอสามเป็นกษัตริย์โดนจับเข้าคุกหนึ่งครับ โอ้โห หนุกหนานจริงเลยนะครับ ต่อมาครับ นิราศพระบาทนั่นเอง แต่งหลังจากกลับมาจากเมืองแกลง และต้องตามเสด็จพระองค์เจ้าปฐมวงศ์นะครับ ไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีในวันมาฆบูชา โอ้โห เมืองพระบาท แต่เมื่อสองพศสองพันสามร้อยห้าสิบ ต่อมาครับ เป็นนิราศที่พบเจอบ่อยมากในสมุดหนังสือวรรณคดีของไทยนะครับ ของหลักสูตรสทก็คือนิราศภูเขาทองนั่นเอง อ่า อันนี้ครูออกบ่อยมากเลย นั่นเอง ประมาณพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ แต่งโดยสมมุติว่าในหนูพัดนั่นเองเป็นผู้แต่งไปนมัสการพระเจดีย์ภูเขาทองที่อยุธยานะครับ ต่อมานะครับ นิราศสุพรรณ แล้วก็เจ้าฟ้าวัดเจ้าฟ้าอีเหนา อ่ะ อีเหนานี่ก็ช่างมันครับ นิราศรำพันพิลาปนะครับ นิราศพระปฐม แล้วก็นิราศเมืองเพชรนั่นเอง ต่อมาครับ นิทานครับที่สุนทรภู่แต่งนะก็จะมีโคบุตร อ่า โคบุตรนี้ก็ออกไปเหมือนกันในภาษาไทยนะครับ เจอตลอดหนังรักแอนดี้อะไรก็คือ แล้วก็พระอภัยมณี พระชัยสุริยา ไอ้นี่ก็เจอตอนมหนึ่งนะครับ เจอบ่อยเหลือเกิน พระชัยสุริยานะครับ โอ้โห เราไปก็ลักษณะวงศ์นะครับ แล้วก็สิงหไกรภพ แต่ละชื่อก็ คุ้นหมดเลยครับ เจอในกีฬาสีอ่าฮะ ต่อมาครับสุภาษิตก็จะมาก็จะมีแบบก็จะมาบ้าเลย สวัสดีรักษาเพลงยาวถวายโอวาทแล้วก็ สุภาษิตสอนหญิงอ่าหลักสูตรของม หนึ่งแล้วก็ป หกด้วย อันนี้ก็เจอบ่อยมากเลยทำไมชอบเอา สิ่งที่สุนทรภู่แต่งมาออก หลักสูตรไทยตลอดเลยนะครับ เจอบ่อยเหลือเกิน บทละครนะก็จะมี มาครับ ก็คือหนึ่งก็คือจะเป็นบทเสภานะที่ สุนทรภู่แต่งก็คือจะเป็น ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนั่นเองอ่ะตอนนี้ก็เจอเหมือนกันตอนอะไรครับ ตอนป หกป ป ห้านี่แหละ เจอนะครับ ต่อมาเสภาพระราช พงศาวดารนะครับ ต่อมาเพลงเหกล่อมพระบรรทมก็จะมี เหเรื่องพระอภัยมณี เหเรื่องโค โคบุตรนะครับ เหเรื่อง จับระบำแล้วก็เหเรื่องกากีอากากีก็เหมือนกันมาบ่อย เห็นบ่อยในช่องดุลินะครับ โอเค อุ้ยอันนี้ด้วย ในวัฒนธรรมสมัยนิยมนะครับ ก็คือ ก็จะเป็นการเอาสุนทรภู่มาทำแบบมาใส่หนังนะครับ เช่น ก็คือหนังบุพเพสันนิวาสสองใช่ไหม ที่จะเป็นกับภาพยนตร์นี่ภาพยนตร์ ที่ออกฉายเมื่อปีสองห้าหกห้าใช่ไหม ที่เป็นแบบสุนทรภู่นั่นแหละ แล้วก็เรื่องบุษบาลุยไฟนะครับของช่องไทย พี บี เอส ที่ตัวละครชื่อสุนทรภู่ รับบทโดยทอมจักรฤทธิ์นะครับ เชิญอาก็หมดแล้วนะครับ โอเค อ้างอิงมีเยอะมากเลยอ้างอิงใส่ไม่หมด จริงๆโอ้โหอ้างอิงเยอะมากๆโอเคสำหรับอันนี้ก็ ประวัติคร่าวๆของสุนทรภู่ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นประวัติที่ยาวแสนยาวเกิน สำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นเท่านี้พอนะครับ สำหรับใครที่ต้องการอ่านเพิ่มเติมก็สามารถอ่านได้ที่อ้างอิงข้างล่างนะครับ ที่อยู่เป็นคำอธิบายข้างล่างตรงนี้นั่นเอง โอเค คลิปนี้ก็ขอเป็นเท่านี้พอขอบคุณครับ เสียงตายแล้วมันกดปืนเหมือนบ้า